สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะจะมาต่อในเรื่องของมาตรากฎนะคะใน EP ที่ 6 นะคะต่อจาก EP ที่ 5 เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะคะว่ามาตรากฎ นะคะคืออะไรมาตรากฎหรือเราเรียกว่าแม่กฎนะคะก็คือคำที่มีนะคะดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตักถอฐานทอนางมณโฑทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤษี และสอเสือนะคะเป็นตัวสะกด ตัวสะกดเหล่านี้นะคะทั้ง16ตัวนะคะเมื่อนะคะอ่านเป็นคำเนี่ยจะอ่านออกเสียงเหมือนกับมีดอเด็กนะคะเป็นตัวสะกดนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสอนนะคะในเรื่องของมาตรากฎนะคะก็จะมีนะคะแบบฝึกนะคะต่อจาก EP ที่ 5 EP ที่แล้วนะคะมาให้นักเรียนได้ลองทำนะคะกันนะคะเดี๋ยวตอนท้ายจะมีแบบทดสอบด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูนะคะ กิจกรรมที่ 6 นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะอ่านประโยคต่อไปนี้แล้วขีดเส้นใต้คำที่เขียนผิดและแก้ไขให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านประโยคที่ 1 กันเลยนะคะ ประโยคที่ 1 นะคะบอกว่าในสวนของคุณย่ามีพุทราน้อยหน่าสับปะรด และดอกไม้เช่นพุทธรักษาพุทธซ้อนนะคะในประโยคนี้นะคะจะมีคำที่เขียนผิดทั้งหมด2คำนะคะคำที่1ได้แก่คำว่าพุทรานะคะพุทรานะคะและคำว่าพุทซ้อน พุทซ้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขนะคะพุทรานะคะพอ อุ ทอพุท ซานะคะ ใช้นะคะพยัญชนะต้นเดียวกับตัวสะกด ทอรออาซานะคะเป็นคำควบไม่แท้นะคะทอรอตัวนี้จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงซอโซ่นะคะเดี๋ยวบทเรียนต่อไปเดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนนะคะว่าทำไมถึงอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะคำที่สองคำว่าพุทซ้อนอันนี้ง่ายมากเลยค่ะตรงตัว พอ อุ ดอ พุท ซ้อนเหมือนเดิมนะคะซ้อนซออนอซอนซอนไม่โทซ้อนนะคะซ้อนพุทซ้อนนะคะ ไปดูประโยคที่2นะคะวันปีใหม่คุณยายอนุญาตให้ญาติพี่น้องมาจัดงานฉลองปีใหม่ได้นะคะ คำนี้ผิดคำว่าอนุญาตและคำว่าญาติพี่น้องนะคะ มาดูอนุญาตนะคะอนุญาตคำนี้จะไม่มี สระอินะคะจะไม่มีสระอิ จำไว้เลยว่าอนุญาตจะไม่มีสระอินะคะ ส่วนคำว่าญาติพี่น้องนะคะญาติพี่น้อง จะมีสระอินะคะจะมีสระอิแต่อ่านออกเสียงไหมคะไม่อ่านออกเสียงนะคะ มีสระอิแต่ไม่อ่านออกเสียง ญาติพี่น้อง นะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วไปดูประโยคที่3นะคะเด็กๆสังเกตว่าสาเหตุหนึ่งของภาวะโลกร้อนเพราะคนตัดต้นไม้ทำลายป่านะคะ ในประโยคนี้นะคะจะพบว่าคำที่เขียนผิดนะคะอยู่2คำคือคำว่าสาเหตุและ นะคะ สังเกตนะคะสังเกตและสาเหตุนะคะไปดูสังเกตก่อนเลยสังเกตนะคะ สังเกตจะไม่มีสระอุนะคะ จะไม่มีสระอุนะคะ จำไว้เลยว่าคำว่าสังเกตจะไม่มีสระอุส่วนสาเหตุจะมีอุนะคะแต่อ่านออกเสียงไหมคะ เช่นกันเป็นสระที่ไม่อ่านออกเสียงนะคะ ประโยคที่4นะคะ พระพุทธเจ้าประสูติในประเทศอินเดีย คำนี้ ประสูติและประเทศนะคะมาแก้ไขนะคะให้ถูกต้องประสูติ ประสูติ ใช้ต่อเต่ารอเรือนะคะและคำว่าประเทศนะคะ แก้ตัวสะกดนะคะ แก้จากสอฤาษีเป็นสอสลานะคะจึงจะเป็นคำที่ถูกต้องนะคะและประโยคที่5ของเรานะคะเราต้องรอโอกาสให้อากาศดีๆจึงจะไปถีบจักรยานเที่ยวบนภูเขานะคะ คำนี้นะคะเราจะพบคำว่าคำที่เขียนผิดก็คือคำว่าโอกาสและคำว่าอากาศสองคำนี้นะคะจะ ผิดตรงตัวสะกดนะคะตัวสะกดเขาจะสลับกันนะคะคำว่าโอกาสจะใช้สอเสือนะคะเป็นตัวสะกดนะคะคำว่าโอกาสจะใช้สอเสือเป็นตัวสะกดและคำว่าอากาศนะคะจะใช้สอสลานะคะเป็นตัวสะกดนะคะ แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปเลยนะคะ ค่ะมาต่อกันที่กิจกรรมที่7นะคะให้นักเรียนเขียนคำที่มีตัวสะกดในมาตรากฎข้อละ2คำนะคะ จากคำชี้แจงนะคะเขาให้นักเรียนคิดนะคะก็คือให้นักเรียนคิดคำเนี่ยที่มีตัวสะกดในมาตรากฎนะคะไม่ได้ให้คัดนะคะเขาก็จะมีกำหนดนะคะ ประเภท ที่ให้นักเรียนหานะคะมาให้ทั้งหมด3หัวข้อนะคะก็คือ1เลยชื่อสิ่งของนะคะ เรามาช่วยกันคิดซิว่าชื่อสิ่งของอะไรบ้างที่อยู่ในมาตรากฎนะคะ อย่างเช่นคำว่ากระดาษ อะไรบ้างคะขวดน้ำนะคะเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆนะคะที่อยู่ในมาตรากฎนะคะ อีกมากเลยนะคะไปดูหัวข้อที่2นะคะ ชื่อจังหวัดนะคะคุณครูขออนุญาตนะคะยกใกล้ๆตัวเลยอย่างเช่นคำว่าจังหวัด พิอะไรคะพิจิตรนะคะพิจิตร พิจิตรนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายจังหวัดเลย เพชรบูรณ์กำแพงเพชร พิษณุโลกนะคะสมุทรสงครามสมุทรสาครนะคะอีกเยอะแยะมากมายเลยร้อยเอ็ดนะคะ คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ต่อไปหัวข้อที่3นะคะที่เขาให้เราหาก็คือชื่อยานพาหนะนะคะชื่อยานพาหนะอย่างเช่น รถอะไรเอ่ยรถไฟ รถยนต์นะคะ คุณครูขออนุญาตใช้คำว่ารถยนต์นะคะรถไฟ รถยนต์รถจักรยานยนต์นะคะรถไฟฟ้านะคะ และ อะไรเอ่ย เครื่องบินได้ไหมคะเครื่องบินไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าคำว่าเครื่องบินนะคะไม่ได้อยู่ในมาตรากฎนั่นเองนะคะ จรวดได้ไหมคะ จรวดได้นะคะจรวด ยานอวกาศนะคะก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นคำที่คุณครูยกตัวอย่างนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันกิจกรรมที่8นะคะในกิจกรรมที่8นะคะให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องมาตรากฎลงในแผนภาพความคิดนะคะมาตรากฎนะคะไปดูที่ลักษณะของคำกันก่อนนะคะลักษณะของคำเรามาดูที่ตัวสะกดกันก่อนนะคะอย่างที่บอกไปในต้นคลิปนะคะว่ามาตรากฎนะคะจะมีตัวสะกดทั้งหมด16ตัวนะคะได้แก่อะไรบ้างนะคะตัวแรกได้แก่อะไรบ้างคะ ได้แก่ดอเด็กนะคะ จอจาน เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะชอช้าง ซอโซ่นะคะ ดอชฎา ตอปะตัก ทอฐาน ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี และสอเสือนะคะเป็นตัวสะกดนะคะ ลักษณะที่2เขาบอกว่าออกเสียงเหมือนกับมีจุดๆเป็นตัวสะกด คำเหล่านี้ตัวเหล่านี้นะคะจะอ่านออกเสียงเหมือนกับมีดอเด็กนะคะเป็นตัวสะกดนะคะจากนั้นให้นักเรียนยกตัวอย่างคำนะคะที่อยู่ในมาตรากฎเนี่ยเป็นคำว่าอะไรก็ได้แต่จะต้องเป็นคำที่อยู่ในมาตรากฎเนี่ยนะคะ2คำและนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะอันนี้คุณครูขออนุญาตไม่เขียนแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะไปต่อกันกิจกรรมต่อไปเลยนะคะ ค่ะในกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็น แบบทดสอบนะคะแบบทดสอบแบบปรนัยนะคะทั้งหมด10ข้อนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอระบายลงใน วงกลมนะคะหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะไปเริ่มที่ข้อ1กันเลยคำถามนะคะข้อที่1ถามว่าคำในข้อใดอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะ ข้อ1อาการ 2. ผูกมิตร 3. บริเวณนักเรียนสังเกตที่ตัวสะกดนะคะตัวสะกด นะคะ ถ้านักเรียนดูนะคะจากคำที่ตัวสะกดที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้นะคะนักเรียนจะรู้เลยว่าคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกับดอเด็กเนี่ย จะตอบข้อไหนนะคะไปดูที่อาการนะคะอาการรอเรือใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าคะเมื่อกี้นะคะบอกไปแล้วนะคะว่าตัวสะกดทั้งหมด16ตัวมีรอเรืออยู่ในนั้นหรือเปล่านะคะไม่มีนะคะผูกมิตรตอเต่ารอเรือรอเรือตัวนี้จะไม่อ่านออกเสียงนะคะ ตอเต่าอยู่หรือเปล่านะคะและบริเวณนะคะนอนเนนอยู่หรือเปล่านะคะข้อนี้นะคะคำที่ออกเสียงเหมือนกับมีดอเด็กเป็นตัวสะกดตอบข้อ2นะคะคำว่าผูกมิตรนะคะคำว่าผูกมิตรนะคะ ตอบข้อที่2นะคะ ข้อ2คำในข้อใดมีตัวสะกดต่างมาตรา นะคะคำที่มีตัวสะกดต่างมาตรา คำแรกเกสร รอเรือ สามารถนะคะอ่านว่าสามารถนะคะ สามารถรอเรือถอถุงรอเรือตัวนี้จะไม่อ่านออกเสียงนะคะเราจะอ่านออกเสียง นี่เลยนะคะใช้ถอถุงนะคะและคำว่าเกษตรนะคะ เกษตรนะคะ นักเรียนย้อนกลับมาดูที่ข้อ1นะคะคำว่าเกสรมาตรา กลนะคะ มาตรากล สามารถมาตรากฎ เกษตรมาตรากฎนะคะข้อ1มาตรากลข้อ2มาตรากฎข้อ3มาตรากฎค่ะถ้าคุณครูเขียนให้แบบนี้นะคะนักเรียนแยกออกได้เลยใช่ไหมคะว่าคำที่มีตัวสะกดต่างมาตราตอบข้ออะไรนั่นก็คือตอบข้อที่1นะคะเพราะอยู่ในมาตรากลนะคะส่วนข้อ2และข้อ3อยู่ในมาตรากฎทั้ง2ข้อและ2คำเลยนะคะไปดูที่ข้อ3นะคะข้อ3คำในข้อใดไม่เข้าพวกไม่เข้าพวก คำถามนี้ เหมือนกับคำถามข้อที่2นะคะก็คือต่างกันนั่นเองหรือไม่เข้าพวกนะคะคำว่ากระดาษนะคะมาตรากฎ ประหลาดนะคะมาตรากฎ กระดานมาตรากลนะคะเมื่อคุณครูเขียนแบบนี้ง่ายเลยใช่ไหมคะตอบข้อที่3นะคะเพราะอะไรเพราะข้อ1และข้อ2อยู่ในมาตรากฎนั่นเองมีข้อ3นะคะที่ไม่เข้าพวกก็คือไม่ไป มาตราเดียวกับมาตรากฎนะคะ ข้อ4นะคะคำในข้อใดมีคำอยู่ในมาตรากฎทุกคำนะคะโชคลาภโชคลาภโชคนะคะ โชคลาภมีทั้งมาตรากฎ และมาตรากบ นะคะพิเศษมาตรากกาและมาตรากฎนะคะแหวนเพชรมาตรากล และมาตรากฎนะคะมรกตกกาและกฎนะคะ มงกุฎกง และกฎ นะคะ รูปภาพกบ นะคะ จากการวิเคราะห์ ตอบข้อที่2นะคะตอบข้อที่2นะคะ ตอบข้อที่2นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าพบคำที่อยู่ในมาตรากฎเนี่ยมากกว่าข้ออื่นๆนะคะมากกว่าข้ออื่นๆนะคะ ต่อไป ข้อที่5นะคะ อากาศเป็นพิษชีวิตจะสั้นต้นไม้เท่านั้นทั้งกันและแก้นะคะจากคำขวัญนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันคำขวัญนนี้นะคะใช้มาตราที่มีตัวสะกดในมาตรากฎกี่คำนะคะ คำแรกคำว่าอากาศ พิษ และชีวิตนะคะพบอยู่ทั้งหมด กี่คำคะ3คำตอบข้อที่1นะคะตอบข้อที่1นะคะ ไปดูกิจกรรมต่อไป ไปต่อที่ข้อ6นะคะข้อ6ถามว่าประโยคในข้อใดนะคะที่มีตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตรากฎเนี่ยมากที่สุดนะคะ ประโยคบอกว่าห้องเรียนของเราจะสะอาดทุกคนต้องปัดกวาดเช็ดถูนะคะ คำแรกคำว่าสะอาดนะคะ ปัด กวาดแล้วก็เช็ดทั้งหมดกี่คำคะ4คำนะคะ ประโยคที่2นะคะ คนขับรถต้องปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ คำว่ารถ ปฏิบัตินะคะกฎ ทั้งหมด3คำนะคะและข้อ3ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกนะคะพบ2คำอาทิตย์และทิศนั่นเองนะคะสรุปได้ว่านะคะประโยคที่มีตัวสะกดในมาตรากฎเนี่ยมากที่สุด นั่นก็คือข้อที่1นะคะพบอยู่ทั้งหมด4คำนะคะตอบข้อ1เลยนะคะข้อ7นะคะ คำในข้อใดเติมตัวสะกดและมีตัวสะกดต่างจากมาตราอื่นนะคะต่างจากมาตราอื่นนะคะ ข้อ1สำเร็จกับอาวุธสำเร็จเติมจอจานอาวุธเติมทอทงวิหก กับก้อนเมฆนะคะ อากาศ กับก้อนอิฐนะคะอากาศกับก้อนอิฐนะคะ ไปดูที่สำเร็จนะคะสำเร็จมาตรากฎ อาวุธทอทงอยู่ในมาตรากฎวิหกคอควายอยู่ในมาตรากกนะคะก้อนเมฆอยู่ในมาตรากกเช่นเดียวกันอากาศอยู่ในมาตรากฎ ก้อนอิฐทอฐานอยู่ในมาตรากฎนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อที่มีความแตกต่างจากข้ออื่นได้แก่ข้อที่2นะคะข้อที่2นักเรียนก็วงกลมไปเลยนะคะข้อที่8เด็กที่ทำผิดแล้วรู้จักขอโทษสามารถปรับปรุงตนเองให้ดีขึ้นนับว่าเป็นเด็กที่น่าชมเชยนะคะจากข้อความนี้เรามาดูคำถามกันนะคะคำถามถามว่าประโยคนี้มีคำในมาตรากฎกี่คำนะคะ เรามาดูที่ ประโยคเลย มาตรากฎนะคะ ขอโทษนะคะสามารถ เราพบทั้งหมด3คำนะคะ3คำตรงกับข้อไหนเอ่ยตรงกับข้อที่2นะคะตรงกับข้อที่2ข้อที่9ข้อใดเขียนคำอ่านได้ถูกต้อง ข้อ1คำนี้ อ่านได้ เกษตระ ข้อ2คำนี้ อ่านได้ว่าสามารถ ข้อ3คำนี้อ่านได้ว่าธนบัตรนะคะข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่3นะคะธนบัตรนะคะธนบัตรข้อ10นะคะประโยคในข้อใด มีคำในมาตรากฎที่เขียนผิดข้อ1เขาให้โอกาสเพื่อนประกาศข่าวสำคัญข้อ2คนที่ เกียจคร้านเพื่อนจะรังเกียจและข้อ 3 มิตรแท้จะแนะนำสิ่งที่มีประโยชน์นะคะข้อนี้ตอบข้อ 1 เพราะอะไรเราจะพบว่าคำที่เขียนผิดนะคะได้แก่คำว่าประกาศนะคะประกาศตัวนี้กาศตัวนี้ใช้กศศลานะคะเป็นตัวสะกดจึงตอบข้อที่เขียนผิดนั่นก็คือข้อที่1นะคะข้อ 1 นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมที่เราทำไปและแบบทดสอบที่เราทำไปไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะและสิ่งสำคัญนะคะในการเรียนนะคะให้เก่งนะคะนักเรียนจะต้องทบทวนบทเรียนนะคะอยู่เสมอ นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเกิ้ลก็จบนะคะบทเรียนออนไลน์นะคะใน EP ที่ 6 ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ